นี่มาปิกนิกเหรอ
ค่ะ
ปิกนิกที่ไหน
ที่ทะเล
ใช่เหรอ ไม่ใช่มั้ง
ใช่
ไม่เห็นทะเลเลยเบอร์ จริงหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ทะเลจริงๆด้วย เย็นสบายไหม
เย็น หนาว
ลมพัด
หนาวมากเลย มาเลย บาย
มีเมนูอะไรบ้างเนี่ย
มีไก่ เอฟ ซี แล้วก็มีลูกชิ้นแล้วก็มีผลไม้แก้วมังกรแล้วก็มีมะม่วงที่ซื้อมาจากทะเลแล้วก็มีนักเก็ตแล้วก็มีน้ำแดงแล้วก็มีไข่ต้ม
ไก่เอฟ ซี โอ้โห มีลูกชิ้น นักเก็ต ไข่ต้มก็มี
ก็มีโซนแล้วก็มีปลา
ปลาทอดก็มี
ก็มีแม็กกี้แล้วก็มีพริกไทย
โห มีตั้งหลายอย่าง
ก็มีทิชชู่
แล้วสีฟ้าๆอะไรน่ะ
แก้วมังกรนี่เลย
ไหนเปิดดูสิ โอ้โห น่ากินทั้งนั้นเลย อืม
แล้วก็มีขนม ที่เตรียมมา
ขนมก็มี
จะเอามาดูที่มีขนมอะไรมั่ง
โอ้ กิน กินไอ้นี่ก่อน กินไก่ เอฟ ซี ก่อน
เว้ย
ขนมก็มีตั้งหลายอย่าง
เดี๋ยวเสร็จเรากินสาหร่ายก่อนไหม สาหร่าย
เดี๋ยวก่อนขนมไว้กินทีหลังแล้ว อืม